สวัสดีครับ วันนี้ผมกัปตันอาร์มโดรนไทย ก็จะพามาดูเครื่อง สิบหก ลิตร สี่ใบพัดสีส้มกันครับ ว่าสีสันและรูปแบบเอกลักษณ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง และนี่คือด้านหน้าของตัวเครื่องครับ ก็จะมีกล้องมองทางด้านหน้าครับ และระบบโฟมิเตอร์ก็เลยเอามาใส่ด้านหน้านี้ครับ กล้องจะอยู่ใต้ฐานครับ ก็จะเลี่ยงน้ำยาได้นิดนึงในการที่จะโดนน้ำยา ส่วนตัวแขนจะเป็นการพับเข้าหากันครับแบบนี้ และเมื่อกางแขนออกก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้อต่อก็จะเป็นอลูมิเนียมครับ เป็นอลูมิเนียมหมุนเข้าหลายรอบครับ หลายเกลียว ก็มีลูกยางกันคายให้เรียบร้อยครับ บินไปก็ไม่คายออกแน่นอนครับ และนี่คือแขนด้านหลังครับ กางออกก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ครับ เป็นข้อต่ออลูมิเนียมครับ และพิเศษสำหรับตัวนี้ครับ เป็นก้านฉีดด้านข้างแบบกางออกนะครับ นี่แบบนี้ครับ กางออกแบบนี้เลย ปึ๊บ ขันเข้า เวลากางออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่สวยงามสำหรับก้านฉีดด้านข้างแบบกางออกครับ และนี่คือด้านหลังของเครื่องครับ ก็จะติดไฟส่องสว่างเพื่อบ่งบอกว่าคือด้านหลังของเครื่องไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี จี พี เอส อยู่ตรงนี้ครับ ก็เก็บเข้ารูปสวยงามพ้นจากใบพัดครับ แล้วก็ขั้วปลั๊กไฟก็จะออกมาจากลำ ตรงนี้จะเป็นฐานเก็บแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ก็จะวางไว้ตรงนี้ครับ นี่คือเสาสัญญาณรับรีโมทครับ นี่สามารถพับแบบนี้ได้และเก็บไว้ใต้ท้องอย่างสวยงามครับ ป้องกันความเสียหายจากการตกหล่นได้ครับ จะได้ไม่ต้องซื้อเสาอากาศนี้เปลี่ยนใหม่ เวลาตกหล่นครับ และปั๊มน้ำ Hobby Wing ครับ ขนาด ห้า ลิตรครับ ได้ถูกซ่อนไว้ข้างหลังกล้องและใต้ถังเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามครับ หัวฉีดขนาด เจ็ด หัวครับ สำหรับสเปคลำนี้ครับ ส่วนลูกค้าต้องการเพิ่มหัวฉีดสามารถแจ้งได้ครับ เพิ่มใส่กี่หัวก็ได้สำหรับโดรนเกษตรของโดรนไทยกัปตันของเรา ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ขนาดถังสีส้มนี้เป็นขนาดถัง สิบหก ลิตรครับ สามารถยกออกได้ครับ ยกออกได้ และตัวลำก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนแบบนี้ครับ นี่ครับ และขาสูงครับ พ้นกระบะแน่นอน จะใส่ถังก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่ สวยงามจริงๆครับ มาดูโดยรวมครับ ภาพรวมๆ พับได้แบบนี้ครับ นี่ใส่ตรงนี้ พับได้ ขึ้นลงได้ครับ ครับ สำหรับลำนี้ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ